ยังไงมันก็เจออยู่แล้วเอาวางไว้ วางไว้ วางไว้ หมดแล้วป่ะ มีอีกไหม
ผมไปคุณต้องถือเขาก็เลยย้ายเอ้ยจะออกมารถไม่เอาไง
ฮะ ถ้ามีบอกเลยยาย มีอีกเท่าไหนบอก
มันกับตัวซื้อเจ้าก็ได้
พี่ถ่ายวีดีโอไปไหน
เออเพราะว่าเนี่ยตำรวจมีคน
ยายอายุจักปีครับ
กินนิดๆค่ะ
ยายอายุจักปี
ห้าห้าสิบหก
ห้าสิบหกดูดด้วยเหรอ
ห้าสิบเจ็ด
เล่นด้วยใช่ไหม
กินใส่น้ำกินค่ะ
ใส่น้ำกิน มันกินได้เหรอใส่น้ำ
ใส่นิดๆเป็นผงๆเลย
เหรอ แล้วดูดไหมเห็นมีไฟด้วย
ก็ปล่อย
ของใคร
เขา
ไม่ถ้ายายดูดก็บอกว่าดูดอันนี้ไฟแช็กไฟแช็กนี่ก็อยู่กับยายนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ เขาฝากไว้ก็เลยเอาไว้ให้เขา
เขาฝากไว้
ค่ะ
หรือว่ายายมีโปรแบบว่า
ไม่ไม่ไม่
ซื้อยาแล้วแถมอุปกรณ์อะไรแบบนี้ไม่มีเนาะ
ไม่ไม่ไม่
แต่ยายเล่นด้วยนะพูดพูดถึงก็คือถ้าตรวจเยี่ยวก็มีใช่ไหม
อืมมีค่ะ
ขายเม็ดเท่าไหร่
สี่สิบห้าสิบอย่างนี้
สี่สิบห้าสิบ อืมเห็นยายนอนตรงนี้ตลอดไงว่าอยู่ ทักวันก็เกมใช่ไหม
เลย
รู้อยู่แต่ไม่เลิกเนาะเลิกไม่ได้
ไม่ก็เพิ่งจะมาทำนี่ค่ะ
เนาะแต่เขาว่านานแล้วเด้
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อืม แต่เล่นอยู่เนาะยายเล่นอยู่เนาะหมดแล้วใช่ไหมที่ตัวน่ะ
หมดค่ะ
หมดแล้วนะ